สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับยุ้ยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ยุ้ยจะพามาดู 4 ประตูเตี้ยแต่งเต็มนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ 4 ประตูเตี้ยแต่งเต็ม แต่งเต็มของเรามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีเป็นนี่เลยนะคะ กระจังหน้าสีแดงดำนะคะ ตัวนี้แรปให้เลยนะคะ สีแดงแล้วก็สีดำ แล้วก็จะเป็นฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเป็นสีดำนี่ ปกติจะเป็นสีขาวนะคะ อันนี้แต่งเป็นสีดำให้นะคะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นชุดแต่งนี่ Sport Rider นะคะ มีตัวอักษร Sport Rider อยู่ตรงนี้ นี่ ชุดแต่ง รถเพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆเลย <laughs> สวยงามมากนะคะ มีหยดน้ำด้วย เพราะว่าเพิ่งล้างเสร็จนะคะ มาด้านข้างนะคะ ด้านข้างของเรานะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ นี่ ขอบ 18 นิ้วนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนให้เลยทั้งยางและก็แม็กนะคะ ตัวนี้แถมไปเลยนะคะ ทั้งชุดแต่งและฝากระโปรงและกระจังหน้าตัวนี้แต่งฟรีแถมอยู่ในโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็กระจกนี่กระจกมองข้างเป็นสีดำด้วยดูสปอร์ตมากสวยมาก เบามือจับ Kevlar แท้นะคะ ของแท้จากศูนย์นะคะ มีทรงเดียวแบบเดียวนะคะ ของแท้จากศูนย์มิตซูบิชินะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นชุดแต่งนี่ยาวเลยนะคะมาดูด้านหลังกันก่อนนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นสปอยเลอร์หลังนะคะ ติดตั้งให้สีดำนะคะ มากับชุดแต่งเลยนะคะ เพื่อให้เข้ากับชุดแต่งนะคะส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นชุดแต่งนะคะ นี่จากตรงนั้นติดมาเลย จากปกติไม่มีอะไรนะคะ ติดมาเลยยาวมาถึงนี่นะคะ เดี๋ยวยุ้ยพาไปดูภายในกันนะคะ ภายในของรถคันนี้มีอะไรบ้าง นี่ ภายในนะคะ หน้าจอตัวนี้ปกติจะเป็นวิทยุธรรมดานะคะ ตัวนี้ยุ้ยเปลี่ยนให้เลยเป็นหน้าจอ Android นะคะ ขนาด 9 นิ้วนะ เล่นได้เหมือนมือถือ Android เราเลยนะคะ ปล่อย Hotspot Wi-Fi จากมือถือเราไปที่จอดูแมปดูแผนที่ฟังเพลงได้เลยนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนให้ ถัดไปตรงนั้นนะคะ จะเป็นตัววัดบูธนะคะ ตัวนี้เป็นลูกค้าซื้อเพิ่ม ลูกค้าต้องการติดตั้งเพิ่มนะคะ จะไม่ได้อยู่ในโปรโมชั่นนะถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามโปรโมชั่นเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นภายในเดือนนี้นะคะสำหรับคันนี้แต่งเต็มนะคะ ก็คือโปรโมชั่นดาวเพียง 29,900 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 9,891 บาทนะคะ ตัวนี้แต่ถ้าลูกค้าสนใจวัดบูธเพิ่มก็เดี๋ยวยูดูราคาพิเศษให้นะคะ เป็นราคาโปรของตัววัดบูธและก็โปรของรถคันนี้นะคะ สอบถามกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ติดต่อได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ของยุ้ยเอง 092-436-4996 นะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ